เป็นไงฮะคุณผู้ชมฮะคันนี้โอ้โหเป็นไงงดงามหยดย้อยเลยนะฮะกับเจ้า Karmann Ghia Type สามสี่หรือว่านกฮูกนั่นเองนะฮะโอ้โห สีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้นะฮะ เห็นเป็นไม่ได้ต้องถ่ายให้คุณผู้ชมนะฮะได้ดูกันนะฮะคุณผู้ชมครับผม ต้องบอกเลยนะฮะว่ารถรุ่นนี้นะฮะราคาค่อนข้างสูง ทุกวันนี้หายากมากนะฮะคุณผู้ชมครับผม กับเจ้านกฮูกแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับคันนี้นะฮะเอามาแก้นิดหนึ่งคือด้านหลังนะครับ ท้ายกันชนของเขามันผุ เดี๋ยวเราจะต้องเรียกได้ว่ารื้อ นะฮะส่วนช่วงท้ายเพื่อปะผุใหม่ เก็บงานนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ว่า เอ่อไม่ได้ทำทั้งคันนะครับผมก็ทำแค่ตรงส่วนที่มีปัญหานะฮะ ล้อเหลือสวยงามนะฮะคุณผู้ชมครับผมโหเป็นไง รถนะฮะนี่คุณให้ดูนะฮะรถคลาสสิกแบบนี้ผมอยากจะให้ดูนี่พวก